ครับขอบคุณครับ ขอขอบคุณท่านธีรชัยแสงแก้วมากนะครับเห็นเพื่อนๆกำลังง่วงอยู่ตื่นเลยครับ ครับ <coughs> กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมดร.เอกชัย เรืองรัตน์สมาชิกวุฒิสภาจังหวัดฉะเชิงเทราในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมขออนุญาตฝากไว้3เรื่องนะครับเรื่องแรกเนี่ยทางด้านเศรษฐกิจ ในระยะเวลาเพียงแค่4เดือนนะครับเรื่องแรกเลยนะครับก็ฝากท่านนายกรัฐมนตรีช่วยดูเรื่องค่าเงินบาทครับ เพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยค่าเงินบาทไม่สอดคล้องกับบริบทเศรษฐกิจไทยในปัจจุบันอย่างมาก ไม่ว่าจะมีปัญหาว่าเป็นเรื่องเงินสีเทาเข้ามาการฟอกเงิน หรือการฟอกเงินผ่านทองคำ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับแบงก์ชาติ หรืออัตราแลกเปลี่ยนใดนะครับเป็นหน้าที่รัฐบาลที่จะต้องดูแลเรื่องค่าเงินบาท ลองเปรียบเทียบย้อนกลับไปที่มิถุนายน ปีที่แล้วนะครับเทียบปัจจุบัน ค่าเงินบาทแข็งขึ้น 13% ปัญหาเกิดอะไรขึ้นครับ เหมือนที่ท่านสส.ทิติมาฉายแสงท่านพูดถึงปัญหาที่ฉะเชิงเทรา ราคาข้าวมีปัญหาครับ ลองคิดดูนะครับค่าเงินบาทแข็งขึ้น 13% แต่เมื่อดูราคาข้าวไทยเทียบกับข้าวเวียดนามเนี่ย ข้าวไทยแพงกว่าข้าวเวียดนามประมาณ 6.1% เพราะฉะนั้นถ้าอัตราแลกเปลี่ยนเงินอยู่ในจุดที่เหมาะสมสินค้าเกษตรหลายตัวสามารถส่งออกได้ ไม่นับรวมถึงอีกหลายอุตสาหกรรมนะครับที่จะส่งออกได้ดีขึ้น อันนี้สำคัญมากเพราะฉะนั้นฝากเรื่องค่าเงินบาท นะครับเรื่อง ที่เกี่ยวพันกันอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องการใช้งบประมาณ 3.6 ล้านล้านบาทนะครับ เรื่องการจัดซื้อจัดจ้างขอให้ใช้เอกชนไทยให้มากที่สุดสินค้าที่ผลิตภายในไทยให้มากที่สุด ในช่วงเวลาที่ผ่านมามีปัญหานะครับว่ามี เอกชนที่ได้รับสิทธิ์ SME ไทยนะครับประมูลงานปรากฏว่าไปดูไส้ในเป็นนอมินีครับ มีต่างชาติถือหุ้นเพียง 25% แต่มีอำนาจครอบงำกิจการทั้งหมด แต่ใช้สิทธิ์ SME ไทยครับก็ฝากท่านนายกช่วยดูเมื่อเราใช้เงินภาษีเรานะครับไปอัดฉีดแล้วจะต้องได้ถึงเอกชนไทยให้เกิดการหมุนเวียนในเศรษฐกิจประเทศเรานะครับเรื่องที่2นะครับ เรื่องเกี่ยวกับ การบริหารเงินวัดและเงินพระอันนี้มีความสำคัญในเรื่องการรักษาศรัทธาและสร้างความโปร่งใสให้กับสังคมไทยนะครับ เรื่องนี้ก็ต้องขอขอบคุณกรมสรรพากรนะครับที่มีคำสั่ง 1 มกราคม 2569 ว่าบริษัทและบุคคลจะใช้สิทธิ์นะครับทางภาษีได้ต้อง ใช้ e-donation เท่านั้นนะครับคราวนี้เมื่อตัวนั้นสำเร็จแล้วถัดไปก็ขอให้ ท่านนายกนะครับผลักดันให้1วัดหรือ1มูลนิธินะครับมีเพียงแค่1บัญชีเงินฝาก จากทุกธนาคารนะครับเท่านั้นนะครับเพื่อให้เปิดความโปร่งใส นะครับและขอให้นะครับ ยกเลิกบัญชีชื่อพระ อย่างยกตัวอย่างนะครับบางท่านโอนเงินอาจจะเป็นพระประหลัด จุดๆๆนะครับก็ขอให้เป็นการเปิดได้แค่บัญชีวัดเท่านั้นบัญชีบุคคลธรรมดาที่ใช้ชื่อพระก็ขอให้ยกเลิกนะครับ ถัดไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เรื่อง กฎหมายนะครับก็ มีพรบหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะครับคือพรบเศรษฐกิจแพลตฟอร์มนะครับซึ่งท่านอาจารย์บวรศักดิ์เนี่ยท่านเป็นผู้ร่างนะครับ ล่าสุดเนี่ยได้ยินว่าพรบนี้เนี่ยตกค้างอยู่ที่ครม.นะครับ ก็เนื่องจาก ปัจจุบันเนี่ยเราได้สูญเสีย อธิปไตยด้านแพลตฟอร์มไปโดยสิ้นนะครับแพลตฟอร์มใหญ่ๆในประเทศไทย ไม่มีแพลตฟอร์มใดเป็นของคนไทยเลยนะครับและนะครับมูลค่าเศรษฐกิจดิจิทัลมีมูลค่าสูงถึง 1.6 ล้านล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นพรบนี้มีความสำคัญมากก็ฝากท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับสุดท้ายนะครับ ความเข้มแข็งของเศรษฐกิจไทยจะไม่เกิดจากตัวเลขเพียงอย่างเดียวแต่จะเกิดจากการที่ประชาชนคนไทยทุกคนยืนหยัดได้อย่างมั่นคงและมีศักดิ์ศรี ขอบพระคุณครับ